แอปพลิเคชันไหม ขาวโพดโพ ขาวโพดโพบักโมบักแตง คนธรรมชาติดีกว่านะคะ จะได้เร็วเห็นแนวกิน วันนี้กินโปรตีนเกษตรต้มใส่ข้าวค่ะ ต้มข้าวแล้วก็แช่โปรตีนเกษตรแล้วก็ปั่นๆเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วมาต้มใส่ข้าว แล้วปรุงรส ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เมนูง่ายๆ เวลาเอามากินก็บีบมะนาวใส่นิดนึง มันก็แซ่บค่ะ ทำไมถึงใส่มะนาว เพราะว่าข้อยชอบกินเปรี้ยวๆจ้า ข้าวต้มต้องเผ็ดแล้วก็เปรี้ยว รสชาติที่ข้อยชอบทาน พอกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยฟินเวอร์ ถ้วย